เรามารีวิวกันดีกว่าว่าเนี่ยถ้านั่งรถไฟที่กัมพูชาเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นยังไงจะมีของกินขายเหมือนในบ้านเราไหมโอ้โหคือถ้าพลัดตกไปก็คือจบเลยนะจะเดิน ทางรถไฟคือแบบว่าโยกเยกโยกเยกอะไรเนี่ยขนมอะไรขนมอะไร
นั่งนมปะเปีย
กระนกกระปะอะกระนกกระปะอะอะ ฮัลโหลนะคะวันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะคะวันที่สอง จะบอกว่า ง่วงมากง่วงมากคือเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะอยากจะบอกนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะมันเป็นทั้งประเทศหรือเปล่านะคือฝุ่นเยอะมากนะคะฝุ่นเยอะจริงเนี่ย แบบขึ้นรถมานะคือแบบฝุ่นเต็มเลยอะค่ะขับรถไปมานะคือฝุ่นฟุ้งมาก แนะนำว่าต้องแบบล้างจมูกอะถ้าเกิดว่ามาที่นี่เตรียมพกน้ำเกลือไว้ล้างจมูกด้วยนะคะโอเคไปเดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อนนะนี่ดูเนาะสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมสะพงสะพานนะดูดิ สวยแล้วดูบ้านเมืองเขานะคะ คุณลุงเมื่อคืนเขาบอกว่า จังหวัดที่เขาเรียกเนี่ยเมืองที่เขาเรียกเนี่ยเรียกจริงๆคือ battambang แต่ว่าพระตะบองเนี่ยก็คือเป็นภาษาของคนไทยเรียกกันเนี่ยแหละว่าเป็นพระตะบองนะเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนไปดูก่อนว่ามีร้านอะไรแบบว่า น่าโดนบ้างนะคือนี่เราซุยหน้างานเลยนะเนี่ยข้างๆนี้ก็มีแบบเป็นสวนสาธารณะด้วยนะคะตรงริมน้ำนะ ดูดิที่นงที่นั่งนี่คือแบบพร้อมเลยแต่ว่าขยะเยอะไปนิดนึงนะคะ เมื่อคืนนะขยะเยอะไปนิดนึง แต่ฝั่งเนี้ยไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยเห็นโอ้มี ซี พี ด้วยตรงนี้ดูมี ซี พี Fresh Mart ด้วยนะคะไทย Product นะคะมีของไทยเราด้วยนะอ่าสัวสะเดยนะคะนี่ค่ะเขาเปิดประตูให้ด้วยนะคะ เปิดประตูแบบบริการอย่างดีเลยนะเนี่ยร้านนี้นะคะร้านอะไรก็ไม่รู้เป็นร้านอ่าบันเตยปะบันเตยสเลเลสลอง อ่านถูกอ่านผิดอย่าว่ากันนะคะคือมาทานร้านอาหารก่อนละกันเพราะว่ามันร้อนมากขอแบบอนุญาตแบบ แอร์เย็นๆนิดนึงนะคะเรามาดูกันก่อนดีกว่าสัวสะเดยสัวสะเดยเรามาดูรอบๆร้านกันนะคะนี่นะ เฮ้ยร้านเขาสวยนะเนี่ยร้านเขาสวยนะน่าจะเป็นร้านดังเลยนะคะ อ่านถูกอ่านผิดอย่าว่ากันนะแต่มีรูปผู้นำด้วยนะคะแล้วก็รูปพระมหากษัตริย์ติดเดี๋ยวเลือกอาหารกันก่อนนะคะนี่คือเป็นเมนูอาหารนะคะ ดูสิมีภาษาอังกฤษด้วยนะยังดีแล้วก็เป็นค่าเงิน ยู เอส เนาะ อุ้ยอาหารพื้นเมืองเลยนะเนี่ยอันเนี้ยอย่างหรูเลยนะร้านอาหารอย่างหรูเลยมันอาจจะแบบผิดคอนเซ็ปต์ไปนิดนึงนะคะแต่ว่าร้อนจริงๆนะแดดที่กัมพูชาไม่ไหวไม่ไหวจริงๆขอแบบนั่งทานในร้านอาหารแอร์เย็นๆสักร้านหนึ่งแล้วกันโต๊ะเขาจะค่อนข้างแบบเป็นไงล่ะ อย่าง fine dining เลยนะเออทำเป็นเล่นไป มาแล้วนะคะของนัชชานะคะมันเป็นปลานะคะปลาปลาตุ๋นตุ๋นอะตุ๋นตุ๋นปอไปทอดอาจจะกินก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วกันนะ อืมอร่อยนะปอเปี๊ยะอร่อย คือปอเปี๊ยะของเขาเนี่ยรสชาติมันจะไม่ได้เหมือนเป็นปอเปี๊ยะบ้านเราที่มันจะเป็นไส้วุ้นเส้น ปอเปี๊ยะของเขามันจะมีแบบเป็นเนื้อนะคาดว่าน่าจะเป็นเนื้อแบบเนื้อปลาหรือเนื้อปูอ่ะมันดูไม่ออกแต่ว่ากินแล้วมันรู้สึกเหมือนเป็นเนื้อปูนะเนื้อปูเยอะมากเลยนะโหปลานี้แบบเนื้อนี่คือแบบ ดูแน่นๆนะกินอ่ะ อืม อืมมันดูแบบเหมือนเป็นเหมือนต้มซีอิ๊วหวานๆนะ แต่ผิดคาดค่ะมันเป็นปลาแบบ ปลาตุ๋นอะสมุนไพรนะคะ กินแล้วสมุนไพรมาเต็มเลย อืมอร่อย ตอนแรกนึกว่ามันจะแบบ มันจะหวานต้มซีอิ๊วไม่ใช่เนาะอืม นี่นะคะเขาก็ตบท้ายด้วยของหวานนะครับ อืม หอมหวานอร่อยกลมกล่อมมากจะบอกว่าอาหารกันที่กัมพูชาอร่อยหลายอย่างมากๆนะ เฮ้ยแต่บัวลอยมีบัวลอยแถมด้วยน่ารักอะประทับใจเวอร์ เดี๋ยวดูตอนคิดตังค์ดีกว่าโอเคค่ะก็คือนี่นะคะค่าเสียหายทั้งหมดนะจ๊ะถ้าณเวลาเนี้ยจ่ายเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์คุ้มนะเพราะเงินเรียวมันแพงกว่าเนาะตีเป็นเงินไทยอ่ะมันอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งพันหกสิบบาทแต่ว่าถ้าเป็น เอ่อเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันถูกกว่า ยี่สิบห้าจุดแปด เหรียญน่ะทอนมาเป็นเงินเรียวนะคะ ก็เอาไปใช้ต่อได้โดยรวมนะคะก็ถือว่าประทับใจนะคะกับร้านนี้นะ เออร้านอะไรวะ มันอ่านว่าอะไรร้านเนี้ยอะลองดูซิมารับประทานกันได้นะคะอาหารอร่อยนะบริการดีแล้วก็พนักงานก็เดินวนตลอดไม่ต้องรอให้เราแบบเดินไปหาเขา ถนนในเมืองนะ แต่ว่านี่คือไม่ใช่เมืองหลวงนะต้องบอกงี้ battambang นี่ถือว่าเป็นต่างจังหวัดนะที่ต้องบอกเลยว่าถนนดีดีตั้งแต่จากปอยเปตมาแล้วอะเออแต่ว่าฟุตบาทเนี่ยบางที่ก็ขรุขระขยะเยอะบางที่ก็สวย ก็ปะปนกันไปนะแต่ถนนพูดกันตรงๆว่าถนนดีก็ถ้าไม่นับตรงทำทางก็ถือว่าเรียบแบบโห ยังหาหลุมไม่เจอมาแล้วนะคะก็แวะ มาไหว้พระกันนะคะ วัดดอมเปลซอหรือวัดช้างเผือกวัดที่เมือง battambang นะคะนัชชาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อ่านถูกหรืออ่านผิดหรือเปล่ารู้แต่ว่าเป็นวัดเก่าแก่ประจำเมือง battambang เลยนะคะดูจากประติมากรรมและดูลวดลายต่างๆนะคะ คือเก่าแก่จริงๆนะเนี่ย เห็นไหมแบบสีกำแพงก็มีความแบบซีด เนาะเพราะว่า อายุค่อนข้างนานอะสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะโอ้วันนี้นะคะ ภายในโบสถ์เขาปิด ก็เลยไม่ได้เข้าไปไหว้เนาะ ก็พามาชมข้างนอกแล้วกันก็ประมาณนี้อ่าข้างหน้านี้นะคะเป็นโรงเรียนนะคือหน้าวัดนี้เลยนะดอมเรซอนะคะ <laughs> อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะนะมีธงชาติอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะจักรยานมอไซค์ก็จอดกันเยอะมากนะคะอ่ะดูแค่ข้างหน้าแล้วกันนะเพราะว่าน้องๆเขากำลังเรียนกันอยู่นะคะก็ feel แบบโรงเรียนต่างจังหวัดบ้านเรานั่นแหละแต่ให้มาดูบรรยากาศโรงเรียนในกัมพูชาว่าเออเป็นแบบนี้นะคะอยู่ตรงข้ามกับวัดเลยนะอยู่ตรงข้ามกับวัดเลยอ้าวตกลงเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นมหาลัยอะมหาลัยเหรอ University คือมหาลัยนะคะคือบรรยากาศ feel อะไรคือ feel เหมือนโรงเรียนมากเลยอะเหมือนโรงเรียนต่างจังหวัดบ้านเราอะ ประมาณมันเป็นโรงเรียนแบบโรงเรียนเล็กๆนะคะในเมือง battambang เออได้เข้าไปดูก็ถือว่าได้เห็นอะไรแบบ แบบนี้บ้างนะ ขอมาหลบตรงนี้ก่อนนะคะร้อนเหลือเกินหลบหน้าช้างเผือกก่อนวัดช้างเผือกนะนี่ไงช้างเผือกเห็นไหมร้อนจริงโอ้ร้อนมากเลยนะเอาจริงนะมาเที่ยว ที่กัมพูชานี่ต้องทาครีมกันแดดแบบสุดๆไปเลยอะประมาณนี้นะคะ เป็นวิทยาลัย Buddhist University แต่แต่แบบคือดูเป็นแบบโรงเรียนอะเหมือนโรงเรียนมากเลยอะโรงเรียนต่างจังหวัดเล็กๆเนี่ยค่ะอันนี้มาดูประติมากรรมหน้าวัดนะคะ วัดช้างเผือกนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สถานีพระตะบอง station หรือว่า Battambang station นะก็มาขึ้นรถไฟนะคะตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองกว่าแล้วมาเตรียมตัวล่วงหน้าเลยแล้วกันนะก็มาดูตอนกลางวันแล้วกันแดดแรงๆมีเสาธงอยู่ข้างหน้าด้วยนะ นะฝุ่นเยอะมากถนนอะไรเขาไม่ค่อยลาดยางกันเลยไม่ทำถนนน่ะคือวิ่งก็วิ่งกันแบบ ตามดินตามทรายแบบนี้เลยนะก็คือต้องรอ ให้เขาสร้างให้เสร็จทั่วเมืองก่อนน่าเช้าว่าน่าจะดีขึ้นนะโอเคปะเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลยแล้วกันภายในสถานีรถไฟนะคะ ว้าวนี่ก็คือจะเป็นที่นั่งรอนะคะ คนก็เริ่มเข้ามารอกันแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วเข้ามาซื้อกันได้เลยนะแต่ว่า Natcha ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ โอเคก็ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่พระตะบอง station นะคะก็คือเป็นสถานีรถไฟนะนี่มาตอนกลางคืนมืดๆนี้เลยนะคะก็มาซื้อตั๋วนะคะรอบเวลานะก็คือบ่ายสามโมงนะคะ สามหมื่นสาม เรียลประมาณนี้นะคะต่อคนเนาะแต่ว่าเราเลือกจ่ายเป็น ยู เอส ดอลลาร์เพราะว่าเราจะพยายามแบบแตกแบงค์เพื่อที่ได้เงินเรียลมาใช้ในตอนแบบใช้จ่ายซื้อของซื้อของอะไรแบบเนี้ยมันจะง่ายกว่าเห็นไหมเนี่ยเวลาเขาทอนเขาก็จะทอนมาเป็นเงินเรียลเห็นไหมคะได้ตั๋วแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะลุยกันเลยนะ <laughs> นี่นะ Natcha ก็แวะมา survey ก่อนก็ไม่คิดว่าเขาจะขายนะจริงๆมันควรจะต้องปิดแล้วแต่กลายเป็นว่าเขาบังเอิญนะบังเอิญยังไม่ได้กลับไงเราก็เลยซื้อตั๋วได้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับพระตะบอง station เนี่ยถ้าจะมาซื้อตั๋วเนี่ยเขาจะเปิดอยู่ที่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะเพราะฉะนั้นก็จากที่เนี่ยพระตะบองเนี่ยไปพนมเปญมีแค่รอบเดียวนะบ่ายสามโมงเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะซื้อตั๋วภายในวันก็แนะนำให้มาซื้อก่อนก่อนเที่ยงดีกว่าเอา safe safe เลยแล้วกันเพราะ Natcha ก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะ <laughs> เขาจะแบบปิดการซื้อตั๋วล่วงหน้ากี่ชั่วโมงหรืออะไรแบบนี้นะคะถือว่าอันนี้ฟลุกนะไม่ต้องมาแบบ Natcha ไม่ต้องมาค่ำๆนะค่ำๆเขาไม่ขายนะจ๊ะอันนี้คือบังเอิญเนาะโอเคปะลุย นี่ก็จะเป็นรอบนะคะ เวลาของรถไฟซึ่ง time out from พนมเปญนี่คือรถไฟเขาตีมาจากพนมเปญหกโมงเช้านะคะ แล้วมาถึงที่เนี่ยพัท battambang เนี่ยบ่ายโมง standby แปลว่ารถไฟอยู่ตรงนี้ละ ออกช่วงบ่ายสามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถไฟกันดีกว่า ว่ารถไฟเป็นอย่างไร นี่นะคะก็เป็นรถไฟไทยนะคะที่รัฐบาลไทยได้ให้มานะคะ เนาะกัมพูชาได้ใช้ของรถไฟของเราด้วยนะ ก็เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาของเขาแล้วนะคะโอ้นี่ไงยังมีภาษาไทยอยู่เลยเห็นไหมนี่นี่กซข อ่าเนี่ยค่ะก็คือเขาก็พ่วงตามนี้เลยนะมีอยู่แค่สองตู้แค่เปลี่ยนมานั่งที่กัมพูชาเท่านั้นเองนะคะแน่นอนว่าการเดินทางกับนัชชาก็ขาดไม่ได้ก็คือรถไฟนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเรารอรอบก่อนละกัน นะรถไฟเขาสตาร์ทรถแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันดีกว่านะคะ ฮึบ นี่มาดูภายในรถไฟกันดีกว่านะคะ ท่าดานี่นะรถไฟ ดูดิยังดูใหม่อยู่เลยนะแต่โอ้โหน้ำนองเลยนะเนี่ย นี่นะคะคือเหมือนก็คือรถไฟไทยอะแหละแต่ว่ามาอยู่ที่ที่กัมพูชาที่นี่เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำเป็นแบบระบบเปิดนะจ๊ะแล้วก็มีซิงค์เล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ดีใจที่เป็นระบบเปิดเพราะมันระบายกลิ่นได้ดีกว่า ฉันโอเคฉันค่อนข้างสบายใจแล้วก็ เป็นแบบพัดลมเอาจริงๆนะตัวนัชชาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถึงกี่โมงแต่ว่าเขาบอกว่า รถไฟเนี่ยออกจากสถานีเนี่ยบ่ายสามโมงนะคะถึงที่พนมเปญนะคะประมาณสี่ทุ่มนะคะประมาณเจ็ดชั่วโมงอ่ะ หกเจ็ดชั่วโมงประมาณนี้เนี่ยแหละเนี่ยก็ feel แบบรถไฟชั้นสามนะคะเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะเป็นหนังนะคะสบายๆที่นั่งเบาะปกตินะแล้วก็เลือกที่นั่งได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้คนยังไม่เยอะก็คือไม่ได้จองแบบล็อกที่นั่งนะคะใครมาถึงก่อนก็นั่งก่อนเลยนะคะนัชชาก็เลือกที่นั่งในมุมที่คิดว่าจะไม่โดนแดดนะคะมีปลั๊กไฟด้วยนะใครที่แบบว่าอยากจะชาร์จบ่งชาร์จแบตก็เสียบได้เป็นปลั๊กไทยนะไม่ต้องกังวลนะว่าใครจะลืมชาร์จบ่งชาร์จแบตไม่มีแค่จุดเดียวนะทั้งตู้ แล้วก็คิดว่าน่าจะชาร์จได้หวังว่าชาร์จได้นะเฮ้ยแต่ สิ่งที่ประทับใจก็คือ ตู้มันดูใหม่มากเลยนะร้อนมากร้อนนะแล้วดูใส่เสื้อคลุมสิเดี๋ยวฉันต้องถอดเสื้อแล้วแหละ คือเราตั้งใจว่าจะใส่กันแดดไงแต่ว่าเออมันร้อนกว่าที่คิดนะ แต่ยังดีที่มันมีพัดลมแบบว่าเออช่วยได้บ้างนะคะ นะ โอเคแต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่นัชชาคิดว่าน่าจะแบบน่าจะแบบทยอยขึ้นมาแบบตามสถานีแล้วก็นัชชาก็ไม่รู้ด้วยว่าที่นี่จะมีของกินขายเหมือนในบ้านเราไหมบ้านเรานะปกติตามรถไฟใช่ปะแล้วก็จะมีแบบขายแบบเออหมูปิ้งจ้ากะเพราจ้าชาเย็นจ้าคือแบบเจริญอาหารตลอดทุกเส้นทางเดี๋ยวรอเขาตรวจตั๋วนะคะอ่าตั๋วเอาตั๋วให้เขาด้วยไป นะคะ ประมาณนี้นะ ขอมัดผมหน่อยแล้วกัน มันไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องบอกกันนะคะว่าสำหรับรถไฟขบวนนี้นะคะ ก็คือเป็นรถไฟดีเซลรางนะคะ คันที่ณชานั่งเนี่ยเป็นรถพ่วงดีเซลรางนะคะ ตรงข้างหลังตรงนู้นนะคะ นู่นเลยอะตรงตู้ตู้ถัดไปอะก็คือจะเป็นห้องคนขับนะคะ ก็คือจะใช้กำลังเครื่องยนต์จากตู้นู้นเนี่ยดันมาทางนี้นะ ก็เท่ากับว่าณชานั่งข้างหน้า เครื่องเนี่ยอยู่ท้ายขบวนมันจะดันมาข้างหน้านั่นเอง ตัวย่อของรถไฟเนี่ยทุกตัวย่อเนี่ยจะมีความหมายของมัน กสข กย่อมาจากกำลัง ซย่อมาจากดีเซล ขอย่อมาจากห้องขับนะคะ ก็เท่ากับว่าขบวนนี้ก็คือกำลังดีเซลมีห้องขับนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นเกร็ดความรู้ทิกเล็ก ๆนะคะ ยังมีอีกหลายตัวย่อนะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะจะบอกว่ารถไฟคันนี้นะคะ ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยนั่งรถไฟคันนี้ตอนส่งมอบที่ปอยเปตนะคะบังเอิญเรียกว่าบังเอิญละกันบังเอิญบังเอิญนะคะเฮ้ยเขาออกตรงเวลามากเลยอะ่ะคือเป๊ะเป๊ะจริงเป๊ะเวอร์ ก็มาดูว่าสี่ทุ่มอ่ะ จะตรงไหมไว้ อ่า หยุดยาวมากค่ะ แต่ยาวมาก ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ของสถานีพระตะบองนะคะ มีรถแมคโครด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลย บรรยากาศมันจะแตกต่างกันกับประเทศไทยแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า feel ในการแบบว่าเดินทางรถไฟ กัมพูชานะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูรอบๆกันระหว่างเดินทางนะคะ ขยะเยอะมากนะคะ ดู แบบอือหือ ดูสิ นี่นะ บูธตลอดเลยว้า โอเคค่ะ แล้วก็นั่งมาพักหนึ่งกันนะคะ ก็จะบอกว่า รางรถไฟคือแบบว่าโยกเยกโยกเยกมาก ไม่รู้มันจะโยกไปไหนนะป้าเดี๋ยวเราพาไปดูแบบบรรยากาศละกันนะนี่นะคะ ก็เป็นแบบบรรยากาศรอบๆนะคะ ของรถไฟนะ ก็ดูดิคนไม่มีนะโล่งเรียกว่าคนน้อยมากเลยนะคะ น้อยจริงอะไรจริงนะ อุ้ยมีทีวีด้วยดูสิ เพิ่งเคยเห็นว่ามีจอทีวีตรงนี้ด้วยนะ เป็นจอซัมซุงด้วยนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยที่วางของนะคะ ก็วางของข้างบนได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องคนขับนะคะ นะ แล้วก็มุมมองข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้ยนี่มันเส้นเดียวกับที่เรานั่งรถไฟไม้ไผ่มาเลยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยสังเกตดูสิ ใช่แน่ๆเลยนะคะ ตรงนี้เลย เนี่ยเส้นเดียวกันเลยเห็นไหม นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าทุ่งนานะคะ เป็นทางเดียวกันค่ะ Amazing มากแต่รอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ก็ feel แบบเหมือนนั่งรถไฟไทยต่างจังหวัดอ่ะ เออ แบบนั้นแหละ แต่ว่าลมค่อนข้างเย็นนะค่อยค่อยโอเคเพราะว่า แต่แต่ดังตลอดเลยคือเขาต้องบีบแตรเพราะว่าให้สัญญาณกับตรง อ่าเส้นที่จะตัดกับถนนใหญ่นะคะอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอยู่แล้วนะคะแต่จะดังตลอดเลย ดังชัดมากเพราะว่าเราอยู่ขบวน เออมันดังตลอดเลยเฮ้ย นะคะก็นั่นแหละก็เป็นอีก feeling หนึ่งนะคะก็อยากให้ลองมานั่งดูตอนแรกนะนัชชาก็กังวลนิดนึงว่าเฮ้ยมันจะร้อนไหมมันจะเหนื่อยไหมเนาะสรุปก็คือก็โอเค อยู่ในระดับที่ไหวอะถ้านั่งเท่าไหร่เจ็ดชั่วโมง เอ้ยเจ็ดชั่วโมงได้มันมันไม่ได้แบบทรมานขนาดนั้น ถ้าเทียบกับนั่งไปสิงคโปร์กับนั่งไปลาวเนี่ยลาวมันนั่งประมาณสิบชั่วโมง
ใช่
อันนี้เจ็ดชั่วโมงแล้วที่ว่ามันก็พอได้อะ แล้วมันก็ไม่ได้ดึกมากเกินไปมันถึงประมาณสี่ทุ่มไม่เกินห้าทุ่มเนี่ยประมาณนี้แหละนะคะก็เดี๋ยวเรานั่งกันไปเรื่อยๆแล้วกัน
Okay.
ตัวซะเด้ยไปไหนเอ่ยถึงประมาณกี่โมงคะ
Uh, where to go? Phnom Penh I from land.
<laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลยภาษาไทยมีได้ไหมภาษาไทย English
Can you speak English?
Oh yeah yes I can uh I will go to Phnompenh
Yeah.
Can you go together
Yeah. Go to my homeland.
My home ah okay Oh what What happened
I don't know.
ฮะ
I don't know.
อ่า Hello bye bye <laughs> โอ้ฝรั่งเยอะมากเลยนะอ๋อนี่ไง bamboo train เห็นไหมคะ How often you take a train
First,
First First time
yeah.
Oh I think you have always
I always, I always do uh, the bus.
the bus
Yeah.
เอาละค่ะเขาถามชื่อช่องด้วยนะคะต้องโปรโมทกันนิดนึง This is my channel
Uh,
โอ้โห ขึ้นมาเป็นบิกินี่ก่อนเลยนะโอ้ thank you so much <laughs> อ่า ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็คุยกันสนุกฮาฮาเฮฮากันไปนะคะ คนน้อยมากเลยนะเนี่ย uh, on the next time will you take a train or bus
the next time, uh, maybe the bus.
อ่า <laughs> why why
Uh, because the train uh difficult uh, to ride.
โยกเยกโยกเยกนะ
Yeah.
คุยสนุกมากเลยนะคะวันนี้นะคะ
Uh,
<laughs> What is your name?
what?
Nice to meet you.
Yeah, thank you.
Yeah น่าเขาชื่อวุฒนะคะวุฒนะเอ่อเขาก็น่ารักมากนะคะ ก็ชวนคุยกันนะคะ โอเค ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็คงคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆนะคะ Hello hi Hello hi เราก็ได้คุยกับคุณวุฒิเรียบร้อยนะคะ คุยกันแบบว่ามึนหัวมาก คุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะ เขาก็เป็นคุณครูสอนชีวะนะคะ ก็กำลังจะเดิน โอ้ย ทีนี้นะคะก็มีสถานีจอดตรงนี้ด้วยเป็นบ้านบ้านแบบปรักหักพังเลย ไม่รู้ว่าคืออะไร Do you know where is this?
The station.
Station? โอเค I know station. ก็คงเป็นบ้านเป็นบ้านหลังนึงอะค่ะที่แบบ อืม เป็นปรักหักพังไปแล้วอะค่ะ อุ้ยน้องวัววัวน้อย โอ้น่ารักจังเลยคืออยากจะบอกว่าคือแตรมันดังตลอดทางเลย แสดงว่าน่าจะมีถนนตัดผ่านเยอะมากๆเลยนะคะ เขาเลยแบบว่าเปิดแตรตลอดนะคะ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยนะ มาต่างประเทศทีไรถ้าเราได้เจอใครเนี่ย เราจะต้องแบบบอกเลยว่าเรามีช่องเพื่อที่จะได้หาคนมาปั๊มยอด sub นะคะ อยากถึงล้าน sub ไวๆจังเลยเนี่ย ทำไมคนอื่นเขาได้ล้าน sub กันแล้ว เรายังไม่ถึงอ่ะ เราอีกตั้งนานกว่าจะถึงอ่ะ โอ้ยตอนนี้นะคะก็เย็นๆแล้วนะประมาณกี่โมงแล้วนะ ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ยังนั่งเฉยๆชิลๆเหมือน feel ก็แบบนั่งรถไฟชั้นสามลมเย็นสบายนะคะ คนไม่เยอะนะเนี่ยคนไม่เยอะไม่เยอะเลย เดินไปอีกตู้หนึ่งคนก็ไม่เยอะคือเลือกที่นั่งได้ตามอัธยาศัย แล้วก็ตามสถานีคนก็มีขึ้นลงกันแบบ มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น รถไฟก็ไม่ได้แน่น คือเรามาในช่วงที่เป็นแบบไม่ใช่ช่วง high season อะ คนมันจะน้อยคือนัชชาชอบมาในช่วงแบบนี้เนี่ยแหละ ถ้าเป็นช่วง high season เนี่ยโอ้โห คนจะเยอะคนจะแน่น เพราะว่านัชชาเคยมาแบบก่อนมานะนัชชาก็เคยดูคลิปแบบโอ้โห คนนั่งนั่งกันแบบเต็มเลยฝรั่งฝรั่งเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ อันนี้เรามาในแบบว่าช่วงที่แบบเป็น local local นะคะ มันก็จะชิลๆหน่อยเนาะ โอเคค่ะ นี่คืออะไร เขาจอดคงจอดแบบชะลอนะคะ What happened?
The the, the car is closed.
อ๋อ the car อ๋อโอเคเขาเขาจอดจอดแบบหลบรถนะคะ นี่นะ คือจะบอกว่าแตรดังตลอดทางมาก ๆ เลย เพราะว่าถนนมันตัดเยอะนะคะ เขาก็ต้องส่งสัญญาณให้กับรถยนต์ที่ผ่านรางรถไฟนะ เข้าใจได้แต่แบบดังตลอดจริง ๆ นอนไม่น่าจะได้แล้วแหละ คงต้องแบบนั่งตาค้างกันยาวๆ Excuse me, how long you park here? Hello, Hello. อ๋อ five minutes ห้านาทีนะคะไปเดี๋ยวเราลงไปดู five minutes อ๋อ โอเค โอเค don't don't go without me <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งกันนะ โอเคค่ะ ก็นี่นะคะ ก็จะเป็นสถานีเขาที่แบบว่าให้พักนะคะ เพอร์ซัสเหรอ นี่นะคะเขาก็แบบว่าให้จอดแบบมาพักนะ มีห้องน้ำมีของกินแถวๆนี้นะคะ ดูซิว่ามีอะไรให้กินบ้างนะคะหึ อะไรเนี่ย มันคืออะไรกัน What is this? ขนมอะไรขนมอะไร
អាហ្នឹងនំពពាយ
กระนกกระปะอะกระนกกระปะอะอะ
នំពពាយ
นมปอเปีย
អា
no uh how much?
នំពពាយបាយតាណាបនំបត់
นมปอก ปอเปียเอาโอเคเอาเอา how much how much เรียว
បីពាន់
បីពាន់រៀល
ใบปอน หนักเลย
ใบปอน
ใบปอน
อันอันนี้ใช่ไหมใบปอน
ថៃ
สะอาห้าพันห้าพันเหรอ
អូ ថៃជនជាតិ ថៃ
ห้าพันจ้าไทยไทยคนไทยจ้าคนไทย
ថៃ
งงมากเลย
คนไทยដើរលេង ស្រុកខ្មែរ
หนูพอมีเศษอยู่แค่ได้ไหม
มีเศษบอ เออ
มันพอไหม
กินอะไรดีเอ เออเนี่ยเอาแบบเขาเนี่ยเขากินยังไงก็เอาแบบเขาอะอ่า this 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 อย่างละชิ้น
មកប្រអប់គ្នាបីពាន់
ใบปอน
ใบปอน
ใบปอนสะฮะ สามสับสามสามสามสบาทนะเท่าไหร่เท่าไหร่ ขอนับก่อน หนึ่งพันสามพันสามพันสามพันภาษาไทยสามพันสามพัน
สาม
สามพันเรียวนะคะ ก็จ่ายเป็นเงินเรียวดีกว่าเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไข่ต้ม
thank you ออโกนออโกนออกุลเจริญเจริญนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมต่างๆนะโอ้มีของไทยด้วยนะคะ เยอะแยะเลยนะ แล้วตรงนี้ก็จะมีหมูโป้งหมูปิ้งนะคะ เนื้อยงเนื้อย่างว่ากันไปนะคะ ไข่ต้มไข่ต้ม
ยายเขาเริ่มขึ้นแล้ว
คุณเขาเริ่มขึ้นกันแล้วเหรอ เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะ แวะซื้อขนมขนมอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูดีกว่าว่าขนมอะไรปอเปี๊ยะเปี๊ยะปอปอเปี๊ยะเนี่ย
អាហ្នឹងនំពពាយ
กระนกกระปะอะกระนกกระปะอะอะก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าเนาะ อะไรนะ what
ช่างช่าง
ยัง หนักเลย <laughs> เป็นขนมของคนพื้นบ้านนั่นแหละนะ อันเนี้ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ คือราดกะทิแล้วก็กลิ่นแบบ เปิดออกมาก็คือแบบกลิ่นหอม มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นงานะคะ หอมงา ไม่ค่อยถนัดของหวานเลยอะ อืม อืม แป้งเหนียวนุ่มนะคะ มันเป็น feel แบบขนมใส่ไส้ราดกะทินะคะ อืม ข้างในอ่ะ มันจะเป็นไส้ถั่วเหลืองนะคะ เออ ไส้ถั่วเหลืองนั่นแหละ ไส้ถั่วเหลืองแล้วน้ำกะทิก็ หอมมันนะ ไม่ได้หวานจนเกินไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งนะ รสชาติเหมือนกัน มันก็คืออันเดียวกันแหละ ดูๆแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นขนมคนพื้นเมืองคนกัมพูชานะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปว่ายน้ำยี่สิบรอบถึงจะเอาอยู่ อืม อร่อยราคามันเท่าไหร่วะสามพันปะ
สามพัน
สามพันเรียวเนาะสามพันเรียวก็ตกประมาณ ก็ประมาณยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะคะ ก็จอดสักพักหนึ่งนะคะ นี่ก็ถือว่าจอดนานมากอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า Natcha ไม่กล้าแบบ ไม่กล้าแบบลงนานขนาดนั้นกลัวว่าเดี๋ยวเกิดแบบว่ารถไฟออกขึ้นมาเงี้ยทำไงทีเนี้ยเหงาเลยนะ เขาจอดค่อนข้างนานเลยแหละ ก็เขาก็จะจอดประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างโอเคนะ ก็คือพอดีกำลังดีเลยแหละครึ่งชั่วโมง ถือว่าแล้วมันจอดแค่สถานีเดียวด้วยมั้งรู้สึกนะคะ สถานีปราสาทนะคะ นี่นะคะก็เป็นสถานีนะคะเออ excuse me, what is this name station? เปอร์ซัตเปอร์ซัต โปโป โปซัต โปซัต ตอนนี้นะคะก็เวลาประมาณเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ นั่งมาสี่ชั่วโมงแล้วก็ยังเมื่อยนะคะก็ก็ถือว่าเหมือนรถไฟชั้นสามอะนะ ในบ้านเราอะคือกลางคืนมันก็เริ่มหนาวแล้วนะคะถ้าใครชอบนั่งรถไฟชั้นสามอยู่แล้วแล้วอยากลองนั่งในกัมพูชาเนี่ยตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะคะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมานั่งที่กัมพูชาบ้างนะคะก็จะได้อีก feel หนึ่งเนาะ ตอนนี้นะคะก็เวลาสามทุ่มแล้วนะคะก็โอ้โหนั่งมาแบบว่า เมื่อยสุดๆเจ็ดชั่วโมงก็เมื่อยนะทำเป็นเล่นไปนะคะก็ ตอนนี้รถไฟก็จอดนะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะแบบพามาดูนะคะว่าแบบแต่ละขบวนนี้คือแบบ เป็นยังไงบ้างนะคะเฮ้ยมันโล่งจริงๆนะมันโล่งเกินห้องน้ำนะคะก็มีคนใช้อยู่นะ นี่นะคะก็เดินไปเฮ้ย นี่คือ รอยต่อเป็นแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวดิ คือถ้าพลัดตกไปก็คือจบเลยนะอันนี้คือณชาแบบเดินมาตอนจอดนะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้รถมันโอ้โหรถไฟมัน โยกเยกโยกเยกมากเนี่ยถ้าไปถัดไปตรงนู้นก็จะเป็นขบวนเหมือนกันนะคะในภายในห้องเนาะ เออก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็พ่วงอยู่แค่นี้แหละนะ ประมาณนี้เลยประตูก็เปิดอย่างนี้ไว้นะคะ อุ้ยตรงนี้มีปุ่มอันนี้ด้วยภาษาไทยนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็รอนะอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงแล้วแหละอุ้ยมีนี่ด้วยอ่ะขายข้าวหลาม นี่นะคะนี่คือบรรยากาศรอบนอกนะ กลางคืนละก็แบบมีรถลาผ่านไปมาเล็กน้อยนะ เอาละค่ะตอนนี้รถไฟก็เริ่มชะลอแล้วนะคะแปลว่าใกล้ถึงแล้วนะคะหรือถึงแล้วนะอ่ะดู นี่นะคะสถานี ถึงแล้วนะคะถึงเวลากี่โมงนะสามทุ่มครึ่ง
บายบาย
bye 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 ถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอ ก็จะเป็นสถานีพนมเปญนะคะนี่เลยนะสุดทางเลยนะสุดทางเลย โอ้โหคุณคะพระเจ้าให้ตายเถอะ พอถึงพนมเปญคุณเห็นไหม ตึกแสงสีตะการตาเลยนะคะพอมาถึงเมืองหลวงนะ นี่นะคะก็เป็นรถไฟที่เรานั่งนะคะเป็นรถไฟดีเซลรางนะจ๊ะ ป่าเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวยังไงต่อทีนี้ <laughs> ทีนี้เหงาเลยยังไงต่อนี่นะก็มาพามาชมนะคะคือถึงตอนกลางคืนเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะเดินไปทางนู้นทางนู้นก็จะเป็นรั้วกั้นแล้วแหละเขาเดินกันไปทางนี้แล้วก็ไปตามทางของเขาแล้วกันปะ เขาออกทางนี้แล้วก็ไปทางนี้จ้ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามัน เป็นอะไรที่แบบเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตนะคะกับการที่นั่งรถไฟกัมพูชานะคะใครที่อยากลองก็มาลองนั่งได้เลยนะอ่าดูดิเดินมาสักอือเป็นไงคะ โอ้โห กลิ่นความเจริญนะคะ เฮ้ย กัมพูชาเมืองสวยนะทำเป็นเล่นไปดูดิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอเคเซเว่นอีเลฟเว่นของ Cambodia นะคะที่ราคาแพงเอาเรื่องนะโรยเขาบอกว่าโรยโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อความอูมามิ
Presented by Natcha N C S.